สวัสดีตอนเช้าค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ มื้อนี้บ่ได้ไปสวนกับพ่อเนาะ พ่อไปสวนผู้เดียว แต่ว่าลงมาดูน้ำโขงนะคะ น้ำโขงมันลดแล้วนะทุกคน ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าริมฝั่งโขงมาให้ดู เมื่อวานเนี้ยฝนมันยังตกปรอยๆ อยู่นะคะทุกคน แต่ว่าวันเนี้ยท้องฟ้าก็เริ่มจะกลับมาสดใสอีกครั้งแล้วนะคะ ชีวิตคนเราก็เหมือนกับพระอาทิตย์นะ มีขึ้นมีลง บางวันก็สดใส บางวันก็หม่นหมอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ให้คิดไว้เสมอว่า ชีวิตคนเฮามื้อนี้เศร้าหมอง จักมื้อหนึ่งก็ต้องสดใสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คือจั่งพระอาทิตย์นี่แหละเนาะทุกคน สู้ๆ เนาะ อันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่นะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องมาดูเรือ ตื่นเช้ามาก็ต้องนั่งเรือไปดูสวน ไปดูความเรียบร้อยของสวนนะคะ ตอนนี้เรือพ่อออกไปแล้วนะคะทุกคน เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดู มันก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกๆ เช้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆ คนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ขอให้ชีวิตของทุกคนสดใสเหมือนกับแสงพระอาทิตย์ตอนเช้านะคะ ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ